สีนี้สวยจังเลยอะ
นั่นอะไรน่ะฟางข้าว
อ๋อ อันเนี้ยยาย้อมผม เราเห็นในเน็ตเลยสั่งมาลองน่ะ เนี่ยปาล์มสีกำลังอินเทรนด์เลยนะ
แล้วอ่านฉลากหรือยัง ต้องเป็นภาษาไทยด้วยนะ มีเลขที่ใบรับจดแจ้งหรือเปล่า แล้วทดสอบการแพ้ก่อนใช้หรือยัง
โอ๊ย อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้นนะเราว่าไม่ต้องทดสอบก็ได้มั้ง คงไม่แพ้หรอก
ไม่ได้นะ ต้องทดสอบการแพ้ก่อนใช้นะ ถ้าแพ้ขึ้นมาจะทำยังไง
โอ้ย แล้วอย่างนี้เราต้องทดสอบยังไงเหรอปาล์ม
อย.เขาบอกมานะว่า ก่อนใช้ยาย้อมผมทุกครั้ง ต้องผสมยาย้อมผมตามวิธีที่ระบุไว้บนฉลาก หลังจากนั้นให้เทลงไปที่ใต้ท้องแขน หรือข้อพับ หรือหลังใบหูเพียงเล็กน้อย ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หากมีผื่นคัน ระคายเคือง หรือมีความผิดปกติ ห้ามใช้เด็ดขาดนะ ให้ทิ้งไปเลย ห้ามเสียดายด้วย
อ๋อ โอเค เราเข้าใจแล้ว งั้นต่อไปเนี้ย ถ้าเราซื้อยาย้อมผมมาอีกอะเราอะจะทดสอบการแพ้ก่อนใช้ทุกครั้งเลยนะ
แล้วอีกอย่างนะข้าว นี่ถ้าซื้อในเน็ตต้องตรวจสอบให้ดีก่อน เพราะถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายเนี่ย อาจมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นอันตรายได้นะ
โอเคเลย ขอบคุณนะปาล์มที่เตือนเราอะ